หุยอันนี้ทาของอะไรอะ Dior ปะ Fenty ปะเปล่าแก SCLUXE สามร้อยเก้าสิบ บาท
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตามมาแบบปากซิดเลย เพราะว่าเราจะมารีวิวตัวนี้กันนั่นเองค่ะ Fresh Gloss Baby นะคะของ SCLUXE Beauty นะคะของน้องปอกันนั่นเองนะคะ น้องปอก็ส่งมาให้ตาทั้งหมด ห้า สีเลยเขามีทั้งหมด ห้า สีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันอะไรยังไงมันน่าตำไม่น่าตำนะคะ วิดีโอนี้เนี่ยตาได้ของมาจากน้องปอนะคะ แต่ว่าผลการรีวิวเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นของไอตาเองเนาะก็ไอตาก็จะลองใช้แล้วก็รีวิวตามที่ไอตารู้สึกเลยค่ะ ตัวลิปกลอสทั้งหมดนี้นะคะ เขาจะมาในกล่องนะคะแพ็กเกจเป็นแบบนี้แพ็กเกจสวยงามมากๆเลยนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบปาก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 อะไรพวกนี้ก็จะเป็นปากของน้องปอเองนะคะ แล้วก็ด้านอื่นๆจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะทำแพ็กเกจออกมาสวยมากจริงดีมากชอบมากนะคะ แล้วก็ตัวแพ็กเกจด้านในนะคะ ที่เป็นแท่งเนี่ยก็จะเป็นแท่งแบบนี้ ตรงฝาด้านบนจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงหัวด้านบนจะเป็นสีทองนะคะ แล้วก็มีเขียน เอส ซี นั่นเองนะคะ แล้วก็แพ็กเกจคือทั้งกล่องด้านนอก แล้วก็ตัวแท่งด้านในเนี่ยคือดูดีมาก ดูแพงมาก แบรนด์ฝรั่งมาก Sephora มาก เดี๋ยวเรามาดูตัว applicator ด้านในกันนะคะ ก็คือตรงหัวแปรงจุ่มนะคะ คือดึงออกมาแล้วมันแบบตั้งๆออกมาเลยอะหัวแปรงเนี่ยนะคะ ก็จะมีความโค้งนิดนึงแต่ก็ไม่ได้โค้งมากนะคะ แล้วก็จะมีความดูเหมือนจะรีขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่ารีแบบแหลมมากนะคะ ความโค้งเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราทา มันทาเข้าซอกซอนอะไรอย่างเงี้ยได้ดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาทาเนี่ยจะเป็นยังไง วันนี้แต่จะทาบนปากที่ไม่มีสีนะคะ เราจะได้เห็นว่าแต่ละสีเนี่ยออกสีเป็นยังไง แต่ว่าลิปกลอสพวกนี้เนี่ยสามารถทาได้ทั้งบนปากเปล่าๆนะคะ แล้วก็สามารถทา top พวกลิปสติกหรือว่า lip liner อะไรอย่างนี้ได้ แต่ว่าวันนี้แต่ก็จะทาบนปากเปล่าๆให้ดูเนาะ เผื่อจะได้นึกภาพออกว่าสีไหนมันเป็นยังไง แล้วก็พวกสีอ่อนๆมันจะทากับปากที่เป็นสีเข้มหรือออกม่วงอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ สีแรกนะคะก็เป็นสี Baddie นะคะ เป็นสีออกดูชมพูอ่อนๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลองกันเลย อันนี้คือตาก็แกะลองพร้อมกันหน้ากล้องเลยเนาะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ออกสีสันมากมายนะตามองว่าถ้าเป็นคนที่เหมือนผิวขาวหน่อยแล้วริมฝีปากซีดอะทาตัวนี้มันน่าจะเป็นเหมือนออกสีชมพูอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอไอตาเนี่ยเป็นแบบริมฝีปากที่เข้มอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอทามามันจะไม่ได้ออกสีมากมาย แต่มันจะเป็นใสๆนะคะ แล้วก็มันจะเป็นความ glitter วิ้งของมันเนี่ยมันจะมีความเหลือบๆเงินเหลือบๆทองนิดนึง แต่ว่านิดแบบนี้นิดเดียวมากๆเดี๋ยวได้ดู มันแบบมันแทบไม่ได้เปลี่ยนสีปากไอตาเลย ก็คือทำให้ชุ่มชื่นมากขึ้น แล้วก็ดูเงามากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเนื้อกลอสเนี่ยไอตาว่ามันเกือบเกือบจะเหนียวนิดนึง แต่ว่าไอตาแอบไปอ่านรีวิวของเขาก่อนหน้านี้อะนะว่าแบบเอ้ยเนื้อมันประมาณไหนวะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาบอกว่าเขาทำมาเหมือนแบบหนุบนิดนึงเพื่อที่คนที่ปากแห้งเนี่ยทาแล้วจะพอดีมากนะคะ แต่จริงๆไอตาก็แอบปากแห้งนะก่อนทาริมฝีปากไอตาก็ลอกอยู่นิดนึง <laughs> แต่มันจะมีความแบบมันไม่ได้เป็นความแบบลื่นไปซะเลย แต่ว่าลิปกลอสที่ลื่นจนเกินไปมันก็มีข้อเสียนะคะ ก็คือมันอยู่ไม่นาน มันไหลหายนั่นเอง แต่ตัวเนี้ยมันจะมีความหนุบนิดนึง แต่มันไม่ได้ถึงขั้นว่ามันจะทำให้รู้สึกว่ารำคาญปากหรืออะไร หรือว่าทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันติดปากอะไรเงี้ย มันก็ยังอ่ะทาได้สบายๆ เวลาทาจะรู้สึกถึงความแบบว่าแรงเสียดทานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นสี Baddie นั่นเอง น่าจะเป็นสีที่เอาไว้ top กับลิปสีอื่น เดี๋ยวตาจะลองทา top กับลิปสีอื่นให้ดูค่ะ ต่อไปตาจะทาสี Boss Lady นะคะ ตัวนี้จะดูมีเนื้อสีมากขึ้นนะคะ ออกเป็นสีนูดๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีจะชัดเจนไหมคะ สี Boss Lady เนี่ยจะมีความมีเนื้อสีมากขึ้น แต่ว่าสีจะไม่ได้ชัดเท่าพวก Liquid Lipstick ทั่วไปนะคะ มันก็จะทำให้เหมือนกลบสีปากได้ดีมากขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบกลบมิดมากขนาดนั้น ถือว่ากลางๆนะคะ ชอบกลิ่นจังเลย เป็นกลิ่นมันรู้สึกแบบเหมือนเป็นพวกไอเนี้ย burnt caramel อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบขนมขนมนิดนึง แต่ว่ากลิ่นไม่ได้ไม่ได้แบบว่าแรงมากนะคะ เป็นกลิ่นแบบหวานๆ แต่ว่าเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นที่มีนิดหน่อยเพื่อที่ทำให้เวลาเราทาแล้วรู้สึกว่าสบายอารมณ์อะไรเงี้ย สีนี้สวยตาชอบใส่ฝอมากสวยมาก ถึงแม้ว่าแบบสีมันไม่ได้เป็นแบบ liquid lipstick อะนะ แต่คือสีมันก็ชัดพอที่จะไปกลบสีปากเดิมเรา หรือว่าใครที่ปากคล้ำหรือว่าใครที่สีปากไม่สม่ำเสมอ ทาสีนี้แล้วสวย แต่ว่าตามองว่ามันอาจจะซีดไปหน่อยสำหรับคนที่อยากจะแต่งแต่งหน้าแบบว่าลุคแบบประจำวันทั่วไปอะไรเงี้ย แต่ว่ามันทาแล้วมันเข้ากับลุคนี้ของไอตามาก คือมันดูเป็นแบบว่าดูแบบนูดแบบแพงแบบสายฝอหรือว่าถ้าไม่สายฝอไอตาก็ไม่ไม่ชัวร์ว่าถ้าคนที่ผิวขาวหน่อยทาตัวนี้จะเป็นยังไง ถ้าเกิดใครใช้สีนี้คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่ผิวขาวหน่อยทาสีนี้มันจะดูสดใสดีไหม แต่ว่าไอตาทาสีนี้แล้วคือมันทาเดี่ยวๆได้เลยอะ่ะ มันมันไม่ต้องไปทา top กับอะไรเลยอะไรเงี้ย มันสวยของมันเองเลย ผิวเข้มทาแล้วดูแบบสายฝอมาก โอ้ยอยากเติมอีก อยากเติมอีกสวยอ่ะ สีนี้สวยนะคะ อันนี้ชื่อสี Boss Lady สีนี้น่าจะเป็นสีหนึ่งที่ตาได้หยิบใช้บ่อยๆหลังจากนี้แล้วแหละ มันดูเหมือนเรา ไม่ได้ทาลิปสีเหมือนแค่เราทาแบบ gloss ใสๆแต่จริงๆเราก็ทาเพื่อที่ปกปิดริมฝีปาก ต่อไปตาจะลองสีนี้นะคะ That's Gold นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออก glitter ออกทองทองมีเจือเงินเงินนิดนึง แต่ว่าโดยรวมจะเป็นออกทองทองนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาลองทาว่าถ้าแบบปากซีดๆแบบเนี้ยทาออกมาแล้วมันจะประมาณไหน สีนี้แนะนำต้องเอาไป top กับสีที่เข้มหน่อย สีแดง สีแบบน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ย ด้วยเนื้อสี glitter สีทองที่มันค่อนข้างแน่นเนี่ย มันจะไปทำให้สีเดิมที่เราทาไว้อยู่แล้วมัน drop ลงมา สมมุติเราทาสีแดงแล้วเอานี้ top มันก็อาจจะดูใสมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่พอทากับปากเดิมเนี่ยมันไม่รอดนะคะ เดี๋ยวตาจะลองใช้สีที่เป็นแบบแดงสดทาข้างในปากนิดนึงนะคะ อืม เนี่ยมันจะทำให้มันดูอ่อนลงนะคะ แล้วก็ดูใสขึ้น ดูวาวขึ้น ถ้าเราเบื่อ finish ที่เป็น matte แล้วอะไรแบบ matte มันเอาแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบใสขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้คือ applicator ดิฉันแดงแล้วค่ะ ดิฉันไม่สามารถจุ่มลงกลับไปนะคะ ถ้าจุ่มกลับไปเนี่ยมันจะเลอะนะคะ เดี๋ยวไอตาจะต้องวางแยกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไอตาจะเอาอันนี้ไปซักก่อนก่อนที่จะจุ่มกลับ เดี๋ยวสีมันเดี๋ยวมันเลอะไปเดี๋ยวมันพังไปทั้งแท่ง อ่ะโอเค อันนี้ก็ยกตัวอย่างการทาทับอะเนาะว่าสี That's Gold เวลาทาทับออกมาแล้วมันจะประมาณนี้เนาะ ผิวเข้มๆอะทาแล้วขับดีมากเลยขับแบบบรึ้นบรึ้นเลยอะ <laughs> ต่อไปนะคะแต่จะทาสีนี้ค่ะ Sugar Baby นะคะ สีเด็กเสียนั่นเอง สีนี้มันดูมีเนื้อสีของมันมันน่าจะเป็น feel เหมือน gloss ที่แบบทาแล้วปากดูมีสีอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้สวยมากโอ้ย ดิฉันทาสีนี้เราได้ feel แบบ คือดิฉันแบบเป็นเจ้เลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็น feel แบบเจ้เจ้เลย คือมันมีสีของมันอยู่นิดนึงออกส้มนะคะ แต่ว่าไม่ได้ออกส้มเป็นแบบว่าส้มเกาหลีส้มอีกแต่มันออกเป็นส้มน้ำตาลแบบสายฝอนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยทา top กับสีอื่นก็น่าจะสวย แต่ว่าทาเดี่ยวๆก็สวยดี มีเนื้อสีนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเยอะมาก ไม่ได้กลบสีปากมีขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ ปากไม่ได้ดำทาตัวนี้น่าจะสวย น่าจะเห็นเนื้อสีออกส้มๆชัดกว่านี้ แต่อันนี้ตาปากคล้ำนิดหน่อย แต่ก็สวย คือแบบตัวเนื้อ glitter อะทำดีมาก มันละเอียดแล้วมันแบบเหลือบแบบมันมันเล่นมิติดีมากเลยนะคะ สีเด็กเสีย <laughs> แล้วก็สีสุดท้ายที่เราจะมา swatch กันนะคะ ชื่อสี Beach Hustle นะคะ มีเนื้อสีออกแดงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกแดงมากน้อยแค่ไหน อืมสีนี้สวย มีความแดงหน่อยๆ เหมือนเป็น tint อยู่ในตัวนะคะ แล้วก็สามารถทากับริมฝีปากเปล่าๆได้เลย มันก็จะทำให้ริมฝีปากดูสดใสขึ้นมา แต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ปากค่อนข้างเข้ม มันก็เลย มันอาจจะไม่ได้ดูสดใส คือเราอาจจะต้องปิดสีปากเดิมด้วยรองพื้นหรือด้วยคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ย แล้วก็ทาสีนี้ทับนะคะ แต่ตาชอบนะ คือมันดูไม่ได้เป็นสีแบบที่สีจนเกินไปเหมือนพวก liquid อ่าลิปสติกอะไรเงี้ย แต่ว่ามันดูเป็นแบบฉ่ำๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเทรนด์ของพวกลิปสติกหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยฮิตพวกลิป matte อีกต่อไปแล้วนะคะ คือต่อให้ matte จริงแต่จะไม่แห้ง matte เหมือนประมาณ สามสี่ ปีก่อนแล้ว จะไม่มีแบบพวกเหมือนสีทาบ้านแล้วเขาจะฮิตมีความชุ่มฉ่ำมากขึ้นนะคะ ซึ่งสีนี้ตาชอบมากเลยอะ่ะ มันทำให้หน้าเราดูแบบดูสดใสขึ้นมาอย่างตอนแรกตาแบบแต่งหน้าโทนสีน้ำตาลอะไรเงี้ยตาโทนสีน้ำตาลมันก็อาจจะดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมดูดูดู fierce แบบเคร่งขรึม แต่พอเราปากเรามันมีความใสมีความวาว แล้วก็มีความออกแดงๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็ขับให้มันดูน่ารักมากขึ้น ดูอ่อนโยนมากขึ้น ดูหวานมากขึ้นนั่นเองนะคะเออสีนี้สวย ถ้าเกิดเอาไป top กับสีอื่นก็น่าจะสวยนะ เวลาเราทาลิปสติกสีอื่นแล้วก็เอานี้ไป top top หรือว่าทาเดี่ยวๆแบบนี้ก็สวยเป็นสีที่ตาแบบอืมชอบน่าจะได้ใช้บ่อยๆเลย เพราะว่ามันง่ายคือไอตาอยากให้มันเป็นสีที่ทาเดี่ยวก็สวยไม่จำเป็นต้อง top คนอื่นเขาเสมอไป เพราะบางทีเราขี้เกียจเราแต่งหน้าเราอยากจะหยิบมาแท่งเดียวแล้วเราทาเลยแล้วมันสวยเสร็จเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราอยากให้มันแบบสะดวกรวดเร็ว สีนี้เป็นสีที่แบบแนะนำเลยนะ เออเนี่ยสี Bitch Hustle ตัวนี้จะต้องขายดีสุดเชื่อเลย นี่ว่าตัวสีเนี้ยจะต้องหมดก่อนชาวบ้านชัดเลย ในฐานะที่ดิฉันก็มีธุรกิจส่วนตัวดิฉันรู้เลยบางอันเนี่ยมันจะสวยเกินหน้าเกินตาเพื่อนแล้วมันจะหมดก่อนชาวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครดูเล็งๆไว้สีไหนอะรีบทักรีบซื้อของนางเลย เพราะว่าตัว Fresh Gloss Baby เนี่ยเขาขายแค่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะทุกคนคือแพ็กเกจเบอร์นี้แพ็กเกจแบบ Sephora มาก counter brand มาก สีสวยแบบมิติของตัว glitter ดีมาก แต่ว่าขาย สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วยังส่งฟรีอีกคือแบบน้องปอขาย น้องปอไม่อยากรวยเหรอคะ <laughs> น้องปอขายถูกมากเลยนะคะ แต่ก็ดีแล้วเนาะก็เป็นราคาที่เอ่อเราสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ต้องรอเงินเดือนออกเป็นราคาที่เราแบบไม่เจ็บกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องคิดมากอะไรขนาดนั้น สรุปนะคะตัว Fresh Gloss Baby ของ SCLUXE Beauty เนี่ยนะคะตาลองแล้วทั้ง ห้า สี สีที่ตาชอบที่สุดมี สอง สีนะคะ ก็จะมีสี Boss Lady นะคะ แล้วก็สีบนปากนี่เลย Bitch Hustle นะคะ เป็น สอง สีที่ถามว่าทำไมตาถึงชอบ เพราะว่าตารู้สึกว่ามันสามารถใช้ได้ด้วยตัวมันเอง มันไม่ต้องไป top ใคร ถามว่าอ้าวแล้วพี่ตาไม่ชอบแบบทา layer ทา top ทาอะไรอย่างนี้หรอ ชอบ แต่ว่าแค่ว่าตาอยากให้มันสะดวกรวดเร็ว สมมติเราแต่งหน้าเสร็จเราทาลิปแท่งเดียวแล้วเราเสร็จเราออกได้เลย เรา ไปทำกิจกรรมอื่นได้เลยอาจารย์ขี้เกียจคิดว่าจะเอาสีนี้มา top สีนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วแต่บางคนนะบางคนเขาก็มีความสนุกกับการแบบเอาสีนู้นมาทับสีนี้แล้วเอาสีนี้มาทับสีนู้นบางคนนี่ผสมปนเปกันไปสี่ห้าสีก็คือเป็นความชอบของแต่ละคนแต่แค่ว่าความชอบของไอตาก็คือไอตาชอบอะไรที่มันสะดวกง่ายมันแก้ไขปัญหาชีวิตจะทำยังไงให้การแต่งหน้าเราสวยแล้วก็รวดเร็วเพราะเราต้องไปทำอย่างอื่นเพราะดิฉันเนี่ยเป็นคนที่งานยุ่งมากวันๆดิฉันจะทาปั๊บแล้วก็เสร็จสวยเลยอะไรอย่างนี้นั่นเองสองสีนี้เป็นสีที่ตาแนะนำนะคะ Boss Lady แล้วก็ Bitch Hustle นะคะสำหรับสีอื่นเนี่ยก็สวยเหมือนกันแต่ว่าขึ้นอยู่กับสีปากเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยตามารีวิวในฐานะที่เป็นคนริมฝีปากคล้ำแล้วก็ผิวเข้มด้วยจะได้ดูว่าสีไหนทาแล้วเป็นประมาณไหนแต่ว่าถ้าใครสีผิวไม่เหมือนในตาหรือว่าสีปากไม่เหมือนในตายังไงลองดูรูปรีวิวจากทางแบรนด์ SCLUXE หรือว่าลองดูรีวิวจากบล็อกเกอร์ท่านอื่นๆนะคะแล้วก็เนื้อเนี่ยไอตาจะบอกว่าจะมีความหนึบนิดนึงแต่ว่าไม่ได้หนึบมากนะคะคือถ้าแบบว่าเลเวลหนึบจากศูนย์ถึงสิบเนี่ยก็คือหนึบประมาณแบบ กลางๆมันไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเอออะไรขนาดนั้นเวลาทาปุ๊บเราก็รู้สึกแหละว่ามันอยู่บนปากมันไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบอุ้ยบางเบามากไม่รู้สึกเลยค่ะว่าทาปากออกอันนั้นคุณปากชาหรือเปล่าถ้าไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็รู้สึกแต่มันไม่ได้หนักปากมากขนาดนั้นแล้วก็เป็นเนื้อที่กลางๆปากแห้งทาได้คนปากชุ่มชื้นก็ทาดีนะคะแล้วก็มันเกาะปากดีมันไม่หายไปไหนเวลาเราทาเนี่ยเราอยากให้ตัวลิปกลอสหรือว่าลิปสติกหรือใดๆเนี่ยมันเกาะบนริมฝีปากเราถูกไหมคะเราไม่อยากให้มันลื่นวุดลื่นวุดจนเกินไปก็ถือว่าเป็นเนื้อที่ทำมาได้กลางๆนะคะโอเค แล้วก็ส่วนสีเนี่ยก็มีความหลากหลายดีมีทั้งสีเบาๆอ่อนๆมีทั้งสีที่เข้มออกมาเจือทิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ว่าเขาทำเหมือนค่อนข้างตอบโจทย์ความต้องการของคนที่อยากจะทาลิปกลอสบางคนอยากจะได้เป็นลิปที่เพิ่มความ shine ให้กับริมฝีปากเฉยๆแต่ไม่ต้องมีสีเพื่อที่เขาจะได้ไป top บางคนอยากได้ที่ทาแล้วเสร็จเลยในแท่งเดียวอะไรเงี้ยก็สามารถเลือกสีที่เราต้องการได้แล้วก็อยากจะบอกว่าตัว glitter นะคะตัวเม็ดสี glitter เนี่ยมีความเล็กแล้วก็มีความวาวสวยมากเล่นแสงสวยมากคือมันดูวาวแบบแพงอะ่ะมันแบบของดีมันแบบของแพงอะ่ะคือบอกเลยว่าอันนี้เป็นลิปกลอสที่ glitter แบบงานละเอียดนะคะอันนี้คืองานละเอียดงานงานไม่โป๊ะงานไม่บ้งงานทาแล้วนึกว่าหุยอันนี้ทาของอะไรอะ Dior ปะ Fenty ปะเปล่าแก SCLUXE สามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีอีกนะคะก็ลองดูกันว่าถูกใจสีไหนกันเนาะแล้วก็ไปตามตามกันได้นะจ๊ะที่ ไลน์ แอดของแบรนด์เขาได้เลยวันนี้ตาก็มารีวิวความคิดเห็นของไอตาเองทั้งหมดเลยป่าสีให้ดูกันสดๆเลยนะคะก็หวังว่าจะชอบรีวิวกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไอตาไปและก่อนไปนะคะอย่าลืม hashtag be your best ไม่ต้องอยากจะเป็นเหมือนใครไม่ต้องอยากจะสวยอยากจะรวยอยากจะเก่งเหมือนใครแค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะกด subscribe ติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่างๆสำหรับวันนี้ตาไปแล้วบ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.